อุ๊ย อีเฟิร์นอย่าปั๊มกูช่วยด้วย อ๋อกูไอ้ขามึงใหญ่มาก
ยักษ์ อีเฟิร์นอย่าปั๊มกูช่วยด้วย อ๋อกูไอ้ขามึงใหญ่มาก
ได้นะ คุณก้าวทำหน้าทานจังเลยหน้าอีสมากเลยไหนทักทายแฟนๆหน่อยเร็วมีแฟนๆถามว่าวันนี้พี่ก้าวตื่นยังคะ
อย่าเฮียค่ะ
โอ้ยลูกแม่ แบ็คบอมดื้อนะ แบ็คบอมดื้อเว้ยเว้ยอย่าจุ๊บ มันจะมาจุ๊บฉันทำไม โอ๊ยกัดถูถู สู้สู้
no no คอย ไปคอยก่อนดูแล้วว่าหิวโอเคคอย
ห่างเลยห่างเลยห่างเลยเออ
คอย คอย
ค่อยวางเลย
คอย คอยแอะคอย คอย คอย
มือออก
คอย กิน good boy เก่งมาก เก่งมากทำได้ไหม
no no คอย ไปคอยก่อนดูแล้วว่าหิว โอเคคอย คอย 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 แอะคอย คอย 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 กิน good boy เก่งมาก เก่งมากทำได้ไหม